อ่ะเคยมีคนถามฉันว่า เป็นผู้ชายนะถามฉันว่า เออผู้หญิงที่ที่บอกว่าผู้หญิงที่รู้ค่าตัวเองเนี่ยรู้ค่าตัวเองแปลว่าอะไร แปลว่าเขาเป็นผู้หญิงแบบไหนกัน เออผู้ชายถามมาฉันก็เลยบอกว่า อืมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เอ่อ เวลาที่เราทุกคนมีคุณค่าด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเห็นคุณค่าของตัวเองหรือเปล่า วันนี้จะพูดถึงว่า ผู้หญิงแบบไหนที่เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีที่รู้คุณค่าของตัวเอง ผู้หญิงที่รู้ค่าของตัวเองเนี่ยคือผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร เป็นคนที่รู้ถึงตระหนักรู้ถึงคุณสมบัติของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสีย รู้ถึงจุดแข็งจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองอย่างชัดเจน และรวมไปถึงรู้ความสำคัญของตัวเอง อย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่ผิว จากข้างใน ทีนี้เรามาดูกันว่าลักษณะของผู้หญิงที่เขารู้คุณค่าของตัวเอง ผู้หญิงเหล่านั้นจะมีลักษณะแบบไหน ลักษณะข้อที่หนึ่งคือเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง โดยแท้ ไม่ใช่โอเวอร์และไม่ใช่ต่ำ โดยแท้คือความมั่นอกมั่นใจของตัวเองจะไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่จะเป็นเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวาน ถ้าเธอจะเปรียบเทียบตัวเองจะเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานว่าเมื่อวานฉันเป็นเวอร์ชันเนี้ยแต่วันนี้ฉันดีกว่าเมื่อวาน จะไม่เอาตัวเองไปเป็น แกเคยเห็น beauty standard ไหม จะรู้ว่าตัวเองมีดี โดยที่ไม่ได้อิงกับ beauty standard เพราะความรู้สึกนั้นนะพวกเธอชอบตัวเองจากข้างในของตัวเอง รวมไปถึงพวกเธอชื่นชมตัวเองจากข้อจากการเห็นข้อดีของตัวเองอย่างชัดเจน จากการเห็นข้อดีของตัวเอง ซึ่งมันเกิดจากการที่พวกเธอกลับมาสำรวจตัวเอง เห็นข้อดีและข้อเสียของตัวเองอย่างชัดเจน เห็นว่าและนอกจากเห็นแล้วยังไม่พอ ยอมรับตัวเอง ทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง ซึ่งพอเรายอมรับตัวเองได้ เราเห็นข้อดีของตัว ของตัวเองได้ เราจะเกิดความภูมิใจในตัวเอง พอมันพอมันหลอมรวมกันทั้งหมดอ่ะ มันจะทำให้คนเหล่านี้ ผู้หญิงเหล่านี้แสดงออกความเป็นตัวเองอย่างชัดเจน ข้อที่สองคือผู้หญิงเหล่านี้จะมีขอบเขตที่ชัดเจน เธอจะรู้ว่าอะไรที่ยอมรับได้ อะไรที่ยอมรับไม่ได้ เธอจะกล้าหาญพอที่จะปฏิเสธสิ่งที่เธอรู้สึกว่ามันไม่คู่ควร หรือว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอต้องการ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกล้ำเส้น เธอจะถอยออกมาหรือเธอจะเดินออก หรือไม่เธอก็จะกล้าหาญพอที่จะบอกผู้คนว่านี่คือล้ำเส้นฉัน เธอจะไม่ยอมไม่อนุญาตให้ใครมาก้าวล้ำขอบเขตของเธอ หรือไม่แสดงความรู้สึก แสดงความไม่เคารพกับตัวเธอด้วยการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่ toxic ไม่ใช่ดราม่า อันที่สามคือพวกเธอจะพึ่งพาตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ในที่นี้ไม่ใช่ในเรื่องของการเงินอย่างเดียว การดูแลตัวเองในเรื่องการเงินอย่างเดียว แต่มันคือการพึ่งพาตัวเองได้แบบที่ทั้งทางกายและทางใจ เป็นคนที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เธอจะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและเติมเต็มชีวิตของตัวเอง เธอจะมีสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะมีใครหรือไม่มีใครก็ตาม ข้อที่สี่คือเธอจะไม่ได้ รอคอยหรือมองหาการยอมรับจากผู้คนข้างนอก ว่าเธอดีนะ เธอมีค่านะ เธอสวยนะ ไม่อะเธอสามารถ เธอมี เธอไม่ได้มองหาใครสักคนมาเพื่อทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นที่รัก เธอไม่ได้มองหาใครสักคนเพื่อมาการันตีว่าเธอเป็นคนที่มีคุณค่า คนเหล่านี้จะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าพวกเธอมีดี พวกเธอมีค่า และจะไม่ดราม่ากับผู้คน ข้อที่ห้าคือพวกเธอจะมีความรักและเคารพต่อตัวเอง พวกเธอจะปฏิบัติกับตัวเองด้วยความรักและความเมตตา และไม่ยอมทำอะไรที่เป็นการลด มาตรฐานของตัวเอง หรือว่าลดคุณค่าของตัวเอง คนเหล่านี้จะเกิดจากการที่ เขาได้กลับมามอนิเตอร์สิ่งที่ชีวิต สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วจริงๆว่าฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร ฉันอยากเติบโตไปเป็นอะไร แล้วเขาวางเป้าหมายจนเขาเดินไปข้างหน้า จนเขารู้สึกว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ได้ง่าย แล้วเขาจะเกิดความ proud ในตัวเอง เกิดความเคารพในตัวเอง เกิดความศรัทธาในตัวเอง มี self esteem การกระทำเหล่านี้มันเกิดจากการที่พวกเธอลงมือเอาชีวิตตัวเองกลับมา ลงมือ work กับตัวเอง การ work กับตัวเองอะทุกคนมันมีหลากหลายมากอะถ้าเป็นหนังสือพี่แนะนำหนังสือที่ควรอ่านก็คือหนังสือ Nice to Meet Me Nice to Meet Me ของครูเงาะ อันนั้นก็เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่ควรไปอ่าน ถ้าเธออยากฝึกในการกลับมา work กับตัวเอง รวมไปถึงอีกอันนึงที่พี่อยากแนะนำก็คือ Self Concept ในช่องของพี่เนี่ยมีพูดเกี่ยวกับ Self Concept เยอะมาก รวมไปถึงถ้าเธอถนัด ถ้าเธอไปดูในช่องของต่างชาติลอง search คำว่า Self Concept มันจะมีให้เธอไปศึกษาอีกเยอะมาก หรือ ถ้าเกิดว่าใครอยากอ่านเป็น EBOOK พี่มีเป็น EBOOK นะคะ รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ Self Concept เอาไว้ สำหรับใครที่แบบสนใจมันจะมีทั้งแบบ Self Concept คืออะไร การ เรียนรู้เกี่ยวกับ self concept มันดียังไง เกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับการชีวิตประจำวันของเรา รวมไปถึงวิธีการเริ่มต้นทำ self concept ทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ มันมีขั้นตอนที่มันชัดเจนอยู่ใน EBOOK นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดราคา EBOOK ได้ตามที่ขึ้นให้อยู่นี้นะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าอยากเรียนนะคะ อยากลงเรียนที่มันเป็นคอร์สที่พี่อธิบาย รวมไปถึงอ่านไปพร้อมๆกันกับตัว EBOOK เนี่ย ก็สามารถ สมัครเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ได้นะ ซึ่งราคามันไม่ได้ต่างกันมากทุกคน ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะแนะนำให้ซื้อเป็นคอร์สออนไลน์มากกว่า เพราะมันจะได้ทั้ง audio book แล้วก็ได้ทั้ง EBOOK ไป work กับตัวเองในเรื่องของการเป็น best version ของเรา ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถดึงความเคารพตัวเองกลับมา การวาง self concept พี่จะบอกว่า self concept มันเป็นสิ่งที่ทำให้พี่กลับมา ทุกคนถ้าเกิดว่ากลับไปดูพี่คลิปพี่สักประมาณ สี่ห้า ปีให้หลัง สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยจะรู้ว่าพี่เป็นคนละเวอร์ชั่นกับวันนี้ การเปลี่ยนของพี่มันเกิดจากการที่พี่ทำ self concept การ self การวาง self concept มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ภาพลักษณ์ภายนอก มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวภายนอกของพี่ แต่มันเปลี่ยน ตัวตนข้างในของพี่ด้วย เพราะเรารู้ว่าเราอยากจะเป็นคนในเวอร์ชันไหน เราใส่อะไรให้กับตัวเอง self concept ของพี่พี่ใช้คำว่า luxury brand ฉันจะเป็น luxury brand luxury brand ไม่ลดราคา เพราะที่ผ่านมาเราลดราคาจนเราชิน แต่วันนี้เราไม่ลดราคาแล้ว มันก็เลยทำให้พี่ค่อยๆ ดึงตัวเองกลับมา นั่นน่ะคือการกลับมาสร้างความเคารพต่อตัวเอง สร้างความรักที่มีให้กับตัวเอง เพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชันนี้ เพราะฉะนั้นใครสนใจ self concept นะคะ ทักสอบถามรายละเอียดได้ ข้อที่ หก คือ คนเหล่านี้จะสามารถมี emotion intelligence คือเป็นคนที่จัดการอารมณ์ตัวเองได้ รู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราจัดการอารมณ์ตัวเองได้ ไม่ปี๊ดไม่ดราม่า คือเราต้องมีสติ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันจะทำให้เราเห็นและรู้ทันอารมณ์ของตัวเอง อย่างของพี่เอ๋เนี่ย สมัยก่อนพี่เป็นคนวีดมาก วีดมาก แล้วก็เป็นคนดราม่า เป็นคน toxic แต่พอเราฝึกสมาธิ เรากลับมาเห็นปัจจุบันขณะ เรากลับมาเห็นอารมณ์ที่มันกระเพื่อม พอมันเห็นอารมณ์ของตัวเอง มันจะถามงี้ว่า เอ่อ คิดอะไร ทำไมถึงคิด ทำไมถึงรู้สึก ถาม มันจะถามต่อยอดไปเรื่อยๆ ก็เขาทำอย่างนี้ แล้วเหตุผลที่เขาทำอย่างนี้คืออะไร มันเป็นอย่างที่เขาพูดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เราหา แล้วถ้าพูดไปแล้วได้อะไร อ่ะ ถ้า ถ้าโต้กลับไปได้อะไร มันหาทุกอย่างเลย พอมันหาทุกอย่างมันกลายเป็นว่า อ๋อ เรามีสติ พอเรามีสติอ่ะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปหาใครอ่ะ มันทำให้เราอ่ะ คิดมากขึ้น ทบทวนมากขึ้น แล้วมันทำให้เราฉลาดทางอารมณ์มากขึ้น เวลาที่เรา มันทำให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมามากขึ้น โดยที่ไม่ดราม่า ไม่ toxic และไม่ใช้อารมณ์ ข้อที่สี่คือ จงพัฒนาอารมณ์ จงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จงเรียนรู้ว่าชีวิตของเราเป้าหมายมันคืออะไร พอรู้เป้าหมายของตัวเองแล้วทุกคนมันจะถามเลยว่า แล้วฉันจะทำยังไงให้ฉันไปเป้าหมายนั้นได้สำเร็จ รู้ไหมว่า ในหนังสือ Nice to Meet Me ก็บอกนะว่าเราต้องมีเป้าหมายของชีวิตว่าเราอยากจะทำอะไร เป้าหมายของเราอ่ะมันต้องเป็นมากกว่าตัวเรา มันถึงจะมีคุณค่าสำหรับตัวเรา มันถึงจะมี มันถึงจะทำให้เรารู้สึกว่าใจเราฟูแล้วเรามีคุณค่า พอเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องถามตัวเองว่าแล้วมีทักษะอะไรที่ฉันต้องเติมให้กับตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ และ ทุกๆก้าวของพวกเธอ เธอจะมอง เธอจะมองเห็น เป็นให้มันเป็นด้านบวกทั้งนั้น จะมองว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเป็น เป็นบทเรียน เป็นของขวัญ ที่จะพาเราไปสู่สิ่งจุดที่ดีที่สุด เออมีอันนึงที่พี่อยากจะย้ำ เพราะว่าเคยมีน้องปรึกษาเขาบอกว่าเนี่ย ใช้ไอเดียพี่นี่แหละที่บอกว่าเวลาที่เจอเรื่องไม่ดีอ่ะแล้วให้มองหาเรื่องดีๆจากสิ่งนั้นๆ หรือว่าเวลาที่แบบเราไปทำงานที่เราไม่ชอบให้มองหาข้อดีของงานนั้นๆแต่มันก็ยังแบบ รู้สึกแย่บ้างเป็นบางที เทคนิคของพี่คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองหาข้อดีของมันเพื่อตัวเรา เราจะรู้สึกแย่ในบางครั้งใจมันจะไม่ฟู แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองหาข้อดีที่มันดีแต่กับโลกและผู้คน มันจะใจฟูขึ้นมา แล้วมันจะเลี้ยงเราต่อได้ พี่ยกตัวอย่างอ่ะอย่างสมัยก่อน อย่างสมัยก่อนของพี่เนี่ย ตอนที่พี่ไปไปไปทำงานที่ดูไบใช่ไหม แล้วก็เราไปทำงานนวด ซึ่งจาก management อะจากที่อยู่เมืองไทยอะเราเป็นผู้จัดการฝ่ายบริหาร แต่ว่าเราไปอยู่ที่นู่นเราเป็น labor เราทำงานเป็นพนักงานนวดสาวท่านหนึ่งมันมองงานตัวเองแบบ เกรดต่ำมาก มันมองงานตัวเองนะ ทัศนคติที่เรามีกับงานของเรามันเกรดต่ำมาก มันทำให้เรารู้สึกแย่ พอมันทำให้เรารู้สึกแย่ เราจะเจอแต่อะไรแย่ๆ แต่พอวันหนึ่งอะเราเปลี่ยนมุมมุมมองของเราว่างานเนี้ย ด้วยคำพูดนั้นแหละว่าหาข้อดีจากสิ่งที่เราทำให้เจอ แล้วทำให้มันมีความรักมีชีวิตขึ้นมา สิ่งที่พี่ใส่คือ งานของฉันน่ะ มันเป็นงานที่ทำให้ผู้คนมีความสุข ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของฉัน คนที่มาในสปาคือใครวะ คือคนที่เหนื่อย คือคนที่เป็นทุกข์ คือคนที่อยากมาพักผ่อน มาผ่อนคลาย มือของฉันเป็นมือวิเศษที่แตะใครลงไป มือนั้นจะทำให้เขามีความสุขทันที คิดแค่นี้เลย พอความคิดมันเป็นอะไรที่มากกว่าตัวเองอะ มันรู้สึกว่าใจเราได้ทำอะไรดีๆเพื่อคนอื่น แล้วใจมันฟูขึ้นมา แล้วมันหล่อเลี้ยงเราด้วย ด้วยสิ่งนั้น เหมือนกันเวลาที่เรา อยากจะไปทำงาน ทุกวันนี้ลองหาดูซิว่างานของเราสิ่งที่เราทำมันดีกับโลกและผู้คนยังไง และมันจะทำให้ใจเราเบิกบานมากขึ้น อันนี้คือ การเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสำหรับใครก็ตามที่อยากจะฝึกตัวเองเป็น best version จงจำไว้ว่าการเป็นผู้หญิงที่มีค่าและรู้คุณค่าของตัวเองนั้นนะมันคือคีย์หลักของมันคือการรู้จักตัวเอง การยอมรับตัวเอง การทำความเข้าใจกับตัวเอง และการเคารพตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นอย่างแท้จริง ซึ่งพอเราเป็นทั้งหมดนั้นนะมันจะทำให้เราอะสะ สะท้อนความรู้สึกออกมาให้กับผู้คนได้ แบบที่เป็นพลังบวก แล้วก็มีพลังดึงดูดสำหรับผู้คน อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะคะ ที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับการพัฒนาตัวเอง ทุกคนใครที่แบบสนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การเป็น best version ของตัวเอง หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่อง feminine energy อะไรเงี้ย ก็สามารถกดติดตามได้นะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ